ขึ้น อ่าแล้วเรียนดูฟองอากาศเห็นไหมคะ ถ้าเราใส่ delete this clone มันลอยขึ้นไปเสร็จแล้วมันจะลบสิ่งที่มันโคลนมา ก็ใส่ delete this clone ใส่นอก repeat until นะคะ อย่าใส่เข้าไปใน repeat until นะ อ่า นั่นแหละปัญหาและนักโปรแกรมเมอร์ต้องแก้ปัญหาที่เราเจอ อ่า แก้เลยค่ะ วิธีการแก้คือหนึ่งอาจจะดูว่าคำสั่งของเราผิดตรงไหน ดูจากของเพื่อนก็ได้ค่ะว่าเอ๊ะเราไม่เหมือนเพื่อนตรงไหนล่ะ อ่า คราวนี้ดูปลา ปลาก็มีฟองอากาศหายใจแล้ว ของใครได้แล้วโชว์เลยค่ะ โชว์เลยค่ะ และแต่งตู้ปลาให้สวยงาม เดี๋ยวเราจะประกวดตู้ปลาสวยงาม อ่า ถ้าของใครได้อันนี้ครบแล้วปะครูใครได้อันนี้ครบแล้วให้นักเรียนจดโค้ดคำสั่งไว้ ว่าปลาเราเขียนโค้ดมีคำสั่งอะไรบ้าง ฟองอากาศเราเขียนโค้ดไปมีคำสั่งอะไรบ้าง สัปดาห์หลังจากทำเกม เราจะสอบภาคปฏิบัติ แต่ว่าไม่ทำฟองอากาศอาจจะทำเป็นหิมะตก เพราะฉะนั้นหิมะตกก็ตกในแนวแกน y แต่มันตกจากบนลงล่าง เพราะฉะนั้นถ้าคนเข้าใจโปรแกรมก็จะเขียนได้นะคะ ถ้าใครเข้าใจโปรแกรมก็จะเขียนได้หมดเลย อ่าตู้ปลาของนักเรียนของใครสมบูรณ์แล้ว จดคำสั่งลงสมุด แยกเป็นโค้ดของปลา โค้ดของฟองอากาศมีอะไรบ้าง เพราะตอนสอบครูจะให้ดูคำสั่งในสมุดได้ แต่ไม่อนุญาตให้นักเรียนดูเพื่อน ให้นักเรียนทำเอง อ่ะ ลองเปิดดูค่ะ ของใครเสร็จแล้ว ทำในสมุดเสร็จ โปรแกรมเสร็จ มาแจ้งเลขที่ครูและส่งสมุด นั่นแสดงว่าภาระงานวันนี้เสร็จแล้ว เวลาถ้าเหลือ ถ้าเหลือนะคะ ถ้าเหลือ อ่าทำตู้ปลาของเราให้สวยงาม ทำตู้ปลาของเราให้สวยงาม ของใครไม่ได้แก้ค่ะ เพราะว่าหนูเป็นนักโปรแกรมเมอร์ เจอปัญหาเราแก้ได้ อะไรที่มันสามารถไปอยู่ใต้น้ำได้ก็เอามาตกแต่ง เช่นปลาหมึก ปลาหมึกอยากให้มันอยู่ใต้น้ำก็เอาลงมา
ตัวอะไรอ่ะ
อ่าตู้ปลาของเราก็สวยงาม
โหตัวอะไรไว้ว่าในห้องในนั้นไม่รู้อ่ะ
อะไรอะลูก
ตัวอะไรไม่รู้อะมีหลายขามากเลย
อ่ะพอแล้ว